ถ้าเพื่อนๆเป็นสายที่จริงจังเรื่องรสชาติ บอกเลยว่าที่นี่คือสวรรค์ของคนลิ้นโปร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกาแฟหรือมัทฉะ ที่นี่คัดสรรมาอย่างดีที่สุด ร้านอยู่ข้างโพไซดอนใกล้ เอ็ม อาร์ ที ห้วยขวางเลยค่ะ เดินเข้ามาก็เจอกับบรรยากาศอบอุ่นแบบมินิมอล ทุกอย่างจัดเรียงสวยงามแต่ดูแพง เหมือนบอกแล้วว่าที่นี่จริงจังเรื่องรสชาติ แถมมีลานจอดรถที่กว้างขวางมากๆเลยนะคะ สะดวกสบายมากๆค่ะ ที่นี่เขาจะมีระดับการคั่วให้เลือกได้ตามสไตล์ของเราเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคั่วอ่อนคั่วกลางหรือว่าคั่วกลางค่อนเข้มค่ะ จนถึงคั่วเข้มเขาก็มีด้วยเหมือนกัน อยากได้รสชาติแบบไหนเลือกได้เลย แต่ถ้าไม่รู้ว่าชอบแบบไหนที่ร้านเขาก็มีกาแฟให้ลองชิมหลากหลายเมล็ด บาริสต้าที่ช่วยแนะนำจนเราเข้าใจรสชาติที่ใช่สำหรับเราด้วยค่ะแก้วนี้คือ Geisha จากเอธิโอเปียสายพันธุ์ท็อปคลาส รสโน้ตแอปเปิลสตรอเบอรี่เลมอน ดื่มเย็นคือรสชาติชัดทุกเลเยอร์เลยค่ะ มัทฉะที่นี่ก็ไม่ธรรมดาใช้มัทฉะแท้คัดพิเศษอย่างโคโกโรจะเป็นโทนถั่วนุ่มๆ ส่วนฮาสุคาริเข้มข้นดุดันแต่เนียนลื่น ใครที่ไม่ชอบกาแฟที่นี่ก็มีเมนูอื่นให้ลอง ทั้งเครื่องดื่มตามฤดูกาลและก็เมนูมัทฉะสุดพรีเมียมด้วยค่ะ ร้านหาง่ายมากๆ อยู่ตรงใกล้ๆกับโพไซดอนเลยค่ะ และที่สำคัญคือที่จอดรถกว้างมาก เพื่อนๆที่อยากรู้ว่ากาแฟหรือมัทฉะดีๆ ควรเป็นอย่างไรมาลองที่ Bean to Cup Ratchada แล้วจะเข้าใจเลยค่ะ